เดี๋ยวเรามาดูอีกงานมงคลหนึ่งฮะไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันครับ
ค่ะ
มีการจัดพิธีสมโภชนะฮะเฉลิมฉลองพระพุทธสุวรรณเจดีย์และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่วัดป่าเทพจักรพันธ์ครับ พุทธศาสนิกชนจำนวนมากครับร่วมขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากตลาดเทศบาลตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์มายังวัดป่าเทพจักรพันธ์ครับที่ตำบลตะกุดไรโดยพระเทพพัชรบัณฑิตรองเจ้าคณะภาคสี่ ห้านะครับธรรมยุทธ์เป็นประธานเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีสมโภชเฉลิมฉลองมีพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์เจริญชัยมงคลคาถาแล้วก็ประกอบพิธีประทักษิณรอบพระพุทธสุวรรณเจดีย์และนายจิรวัฒน์มณีโชติครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับ
ก่อนอัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานในพระพุทธสุวรรณเจดีย์เพื่อบูชาและน้อมระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระคุณอันเป็นประเสริฐพระบรมสารีริกธาตุเป็นธาตุพิเศษอันเกิดจากพระวรกายของพระพุทธเจ้าผู้ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระบริสุทธิ์คุณและพระปัญญาธิคุณภายหลังการเสด็จดับขันนิพพานจึงเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าปูชนียวัตถุอื่นใดในโลกนี้เพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งการดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนา เรามีเสียงสัมภาษณ์นะคะทางด้านของวัย
ที่ประดิษฐานอยู่ที่พระเจดีย์พุทธสุวรรณที่นี่ มาจากตระกูลมัลลกษัตริย์ ศากยวงศ์ซึ่งเป็นตระกูลของพระพุทธเจ้า แล้วตระกูลมัลลกษัตริย์เนี่ยได้เก็บ พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเอาไว้ในสถูป ที่บ้าน จนกระทั่ง อยู่มาเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้บูชาพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้ศาสนาพุทธ ก็คิดว่าควรที่จะประทานให้กับประเทศไทย ก็ทำเรื่องมาถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เพื่อ ให้พระองค์ ส่งคณะทูตานุทูต ไปรับที่ลังกาศรีลังกา แล้วก็เมื่อกลับมาถึงประเทศไทยเมื่ออัญเชิญมาถึงประเทศไทยแล้ว ประทานให้กับ เจ้าอาวาสวัดพระรามเก้า พอจนกระทั่งมาสร้างวัดที่นี่ก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับส่วนแบ่งจาก เจ้าอาวาสวัดพระรามเก้า ประดิษฐานอยู่ที่นี่ได้เป็นเวลาเกือบยี่สิบกว่าปีแล้ว
ถือว่าเป็น <coughs> มหาบุญกุศลเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่อยากจะไปกราบไหว้นะคะก็สามารถกันไปกันได้ค่ะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะวัดป่าจักรพันธ์นะคะโอ้โหต้อง
ครับ